สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเนื้อๆเน้นๆเราเจอตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมต้องขอบคุณสำหรับพักยก 77 ด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันที่3คู่เนี่ยมาจากยูฟ่าเนชั่นส์ลีกล้วนๆเลยนะครับโดยคู่แรกไปที่เวลา 1:45 นะครับไปดูที่ลีก B กลุ่ม 4 กันก่อนนะครับไปดูไอซ์แลนด์ครับทีมอันดับ3วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางตุรกีทีมจ่าฝูงนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นตุรกีเอาชนะ3-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับไอซ์แลนด์เนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดเสมอทางเวลส์มาสุดมันเลย2-2ครับส่วนทางตุรกีเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดก็ชนะมอนเตเนโกรมา1-0ครับไปดูในตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้กันนะครับไอซ์แลนด์มีตรงกลางมีกิฟฟี่ซิกูซันนะครับเป็น playmaker นะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางแอนดรีกุดยอนเซนครับส่วนทางตุรกีเนี่ยตรงกลางมีอาดาตูรานก็กูแลครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางบาริสยูมัสนะครับก็ต้องบอกว่าไอซ์แลนด์ฟอร์มภาพรวมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาแพ้ยากนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมา5เกมติดๆแล้วนะครับวันนี้ต้องมาเจอตุรกีที่ดูดีนะฮะชนะมา2เกมติดๆครับแต่ว่าเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมองว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นอีรอบเดิมครับตุรกีว่าเล่นทีมเยือนนะครับผมมองว่าไอซ์แลนด์แข็งแกร่งในบ้านครับน่าจะยันได้ด้วยสกอร์1-1ครับ คู่ที่2ไปดูลีก B กลุ่ม 4 กันในเวลา 1:45 นะครับเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับไปดูเวลส์ครับทีมรองจ่าฝูงครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางมอนเตเนโกรครับทีมอันดับ 4 โดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางเวลส์เอาชนะ 2-1 นะครับไปดูวันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ เวลส์เนี่ยชนะ1เสมอ3แพ้1ครับเกมล่าสุดก็เสมอไอซ์แลนด์อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ 2-2 ครับส่วนทางมอนเตเนโกร สุดยอดเลยนะฮะแพ้มา5เกมรวดเลยครับเกมล่าสุดก็แพ้ตุรกีมา 1-0 อย่างที่บอกเมื่อกี้เหมือนกันนะครับไปดูวันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้กันครับ เวลส์เดี๋ยวนี้ตรงกลางมีโซบาโทมัสนะครับคอยปั้นเกมนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นจางกองหน้าร่างยักษ์อย่างทางคีเฟอร์มัวครับส่วนทางมอนเตเนโกรเลยตรงกลางมีรีตอนคามายนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางสเตวันยูเวติชยังเล่นอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าเวลส์เนี่ยโดยรวมแล้วพวกเขาค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะครับ3เกมหลังเนี่ยไม่มีแพ้นะครับแต่เกมในบ้านไม่ใช่จุดเด่นเท่าไหร่ครับส่วนทางมอนเตเนโกรเนี่ย ห่วยแตกเลยนะครับต้องบอกอย่างนั้นครับเพราะว่าแพ้มา5เกมติดๆเลยนะฮะแถมแพ้เกมเยือนมา3เกมติดแบบยิงไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นยังไงซะเวลส์ก็น่าเชียร์กว่าครับผมมองว่าตอนนี้ฮาแลนด์กำลังฮอตด้วยครับน่าจะดีพอจะเปิดบ้านทุบเอาชนะมอนเตเนโกร2-0ครับ คู่สุดท้ายไปดูที่ลีก A กลุ่ม 2 กันนะครับไปดูอิตาลีครับทีมจ่าฝูงนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอิสราเอลทีมอันดับ4ครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นอิตาลีเอาชนะ2-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ อิตาลีเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดยอดเยี่ยมมากๆนะครับส่วนทางเบลเยียม2-2ครับส่วนทางอิสราเอลชนะ1แพ้4ครับเกมล่าสุดก็แพ้ฝรั่งเศสมาเละเลย 4-1 นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ อิตาลีตรงกลางมีซันโดรโตนาลีนะฮะจากนิวคาสเซิลส่งเข้าประกวดนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมาเตโอเรเตกีครับส่วนทางอิสราเอลเนี่ยตรงกลางมีทางโดรอนไลเนอร์นะฮะและหน้าเป้าจะใช้ไทยบาริโบครับก็ต้องบอกว่า อิตาลีอย่างที่บอกไปนะครับเกมก่อนยอดเยี่ยมมากๆนะครับโดนตามโดนก่อน2ลูกนะทำเหลือ10คนสุดท้ายจบเสมอเบลเยียมได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ 2-2 ครับส่วนทางอิสราเอลเนี่ย รายการนี้หนักเลยนะครับอาการนะครับแพ้มา3เกมติดๆนะครับเกรดผู้เล่นชุดนี้ก็เอาไปเทียบกับทางพวกอิตาลีไม่ได้แล้วแถมวันนี้เป็นทีมเยือนด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้อิตาลีไม่น่าจะพลาดครับโมเมนตัมกำลังมามองว่าอิตาลีจะเปิดบ้านเชือดเอาชนะอิสราเอล3-1ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับเป็นยูฟ่าเนชั่นส์ลีกล้วนๆเลยนะครับคู่แรกครับไอซ์แลนด์ครับจะเปิดบ้านเสมอทางตุรกี1-1ครับคู่ที่2ครับเวลส์ครับจะเปิดบ้านเอาชนะมอนเตเนโกร2-0และคู่สุดท้ายครับอิตาลีครับจะเปิดบ้านเอาชนะอิสราเอลไม่ยากครับ3-1ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ